แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นา Oh no ต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่ใกล้นานๆ ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปก็รัก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามากไปไหมจะมีเธอไว้จริงๆ I just wanna call you honey I just wanna kiss you baby
อยากจะกุมมือเธอไว้อย่างนี้ อยากจะดูแลเธอทุกลมหายใจ อ้อมกอดของฉันเพื่อเธอเท่านั้นตลอดไป ต่อให้ตายตรงนี้ฉันก็ยอม หากจะทำให้เธอไม่เดินจากฉันไป เพื่อคำว่ารักฉันยอมทั้งนั้นไม่ว่าวันนี้เมื่อไหรฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ
คนที่ตามหากว่าจะพบ มันก็ไม่ง่ายได้ อยากให้รู้ให้จำเอาไว้ ฉันจะรักเพียงเธอ
จะไม่ยอมให้คนไหนพลากเธอไปจากใจฉัน รัก
ค่ะทุกคนดูช่อง Tararat Sriurai คอมเพื่อนที่เรา มาชวนเพื่อนทุกคนมาแต่งหน้ากันเถอะค่ะ แต่งหน้าไทยญี่ปุ่น homemade แบบธีมธีมแบบเอ่อสาวหวานน้อยเอ้ยสาวหวานอะไรแบบนี้นะคะ เพราะพี่อ้อมแต่งหน้าแบบเข้มๆไม่เป็นนะ ในงบหนึ่งร้อยบาทของในเซเว่นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ของในกิฟต์ช็อปอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนแล้วก็พี่หนูอย่าลืมไปดูด้วยนะ เพราะว่าพี่หนูก็เป็นแฟนคลับคนแรกของหนูใช่ไหม นี่หน้าสดนะไม่ได้แต่งหน้านะดูกล้องสิคะ <laughs> ของในเซตนี้เลยค่ะ ในกระเป๋านี้เลยได้ป่ะเออพิซซ่าเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะ ก่อนที่คลิปจะตัดไปนะ เสียงดูเป็นผู้ใหญ่ไหมเอ่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวเลือกก่อนนะ โอ้โอ้ เออ ไม่มีแดงๆ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีอันนั้นก็ไม่เป็นไร ใช้อันนี้ก็ได้ค่ะ เริ่มแต่งหน้ากันเลยกันดีกว่าค่ะ เป็นธีมแต่งหน้าธีมแบบ โฮเมสไตล์ญี่ปุ่น สีชมพูอ่อนกันนะคะ ดูเสื้อสิคะ เสื้อขาวชมพูแบบนี้เลยนะคะ เริ่มแรก ทา เจเอ ครีมก่อนนะคะ ว้าย เนื้อครีมแบบขาวอมชมพูมาก เย็น เย็นหน้าเลยค่ะ เมื่อเช้าก็ทาครีมหน่อยนึงนะคะ นี่อย่างไว้แล้วค่ะไม่งั้น กล้องมันตัด นะคะไหว อย่าเละอย่าเละหน้าไม่สวย ไม่ทันงานบวช ไม่ทันออกเดทกับพี่โน่ นะคะ ให้ครีมซึมซับไปตัวผิวหน้าของเรานะคะเพื่อน แบบ ให้ขาวเปล่งปลั่งไปเลย ต่อไป ทานี่ก่อนเลย ใช้กล้องเป็นตัวนี้แล้วกัน โอ้ยยังไม่ทันยังไม่ทัน คลิปจะตัดแล้วค่ะ โอ้เดี๋ยวไม่ขาวอ่ะ ได้ละนี่ ยังไงคะมันขาวขึ้นไหม แล้วก็ ทาไอ้โปะตลับแป้งก่อนเลย โปะให้ ลงมาค่ะ โอ้คลิปตัดละเดี๋ยว ทาให้ติดก่อนเลย เออลืมกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะคะ ไงฮะเฮ้ย ไง work ไหมเนี่ย แต่ดูปากดิเข้มไปนิดนึงอ่ะ <laughs>